สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปคำพยากรณ์จากไพ่นะของชาวราศีพิจิก แล้วก็ลัคนาพิจิกนะจ๊ะ ชาวราศีพิจิกนะ ในคลิปนี้หมายถึงผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานะจ๊ะ จนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะ ลัคนานะคะ แม่หมอใช้เกณฑ์การแบ่งตามแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ ใครอยากทราบก็จิ้มไปดูได้นะคะ ที่เพจ Littlezohoro นะ อยู่ที่ Top Post นะจ๊ะ วิธีการหานะ แต่ว่าถ้าดูจากวันที่ก็เอาตามคลิปไปก่อนนะคะ คร่าวๆได้เหมือนกัน การดูดวงจรเนาะ มันก็เหมือนสนามพลังงานว่ามันจะสนับสนุนเราเรื่องอะไร มันก็จะง่ายในดวงเรื่องนั้น แต่บางอย่างนะคะ มันก็อาจจะมีเขาเรียกว่าแรงต้าน หรือมีอุปสรรคให้ challenge ตัวเรานะคะ แต่มาดูกันว่าไพ่จะบอกอย่างไรนะ แต่ในทุกๆของ challenge นะคะ ไพ่เขาก็จะบอกอยู่ว่าเราจะต้องรับมือกับมันอย่างไรนะคะ อืม มา ขอไพ่ก่อน สิบสอง ใบ สิบสอง ใบมาแล้ว มาดูซิ เรื่องที่โดดเด่นนะคะ สำหรับเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ว่า ไพ่ประจำตัวนะคะ คุณได้ไพ่ Devil นะ The Devil นะคะ อันนี้นะ ระวังเรื่องสุขภาพ ระวังเรื่องของการเงิน การงานก็ค่อนข้างที่จะหนัก มีเรื่องหนักอกหนักใจ มีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของเนี่ยชัดเลย การหมุนเงินนะ การเงินเดือนนี้มันน่าจะตึงๆเครียดๆหน่อย มันมีรายจ่ายที่เข้ามารายจ่ายนั้นเนี่ย มันเป็น มันเป็น มันเหมือนจะเป็นหนี้สินนะ มันเป็นการหมุนเงิน ต้องเอาเงินก้อนเนี่ยไปจ่ายหนี้ หรืออาจจะเป็นการจ่ายเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดก็ได้นะคะ เพราะไพ่มันอยู่ด้วยกัน เป็นการรักษาโรคที่เขาเรียกว่าอย่างต่อเนื่องนั่นเอง เบิกประกันได้ หากใครมีประกันก็เคลมประกันก็เบิกได้นะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าอาจจะเบิกได้ขาดไปนิดหน่อย อาจจะหักค่าธรรมเนียมหรือเบิกได้ไม่เต็ม อะไรทำนองนี้นะ ในการเบิกประกันหรือเคลมประกันใดๆก็ตามนะ หรือพวกสวัสดิการนะ เขาบอกว่าคุณต้องรีบทำ ห้ามรีรอ เตรียมเอกสารให้ครบถ้วนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะล่าช้า เพราะว่าเอกสารขาดหายไปได้ อันถัดมาโทรกลับไปถามให้แน่ใจนะคะว่าอ่ะ มันเคลมอะไรได้บ้าง สิทธิผลประโยชน์ส่วนตัว เพราะมันมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมานะ เพราะว่าเวลาเบิกเนี่ย คือถ้าคุณ คุณอาจจะเข้าใจผิดหรือเขาเรียกว่าเขาอาจจะแบบบอกคุณไม่หมดก็ได้นะ ทางที่ดีเขาก็เลยบอกว่าให้รีบ รีบ รีบเบิกนะคะ แล้วก็ อย่ารีรอเตรียมเอกสารให้ครบถ้วน ถ้าคุณมีเส้น ถ้าคุณมีคนรู้จัก ถ้ามีเขาเรียกอะไรนะ ตัวแทนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ที่รู้จักอะค่ะ ก็คอนแทคเขา แล้วเขาจะช่วยเหลือคุณได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะ อืม ไพ่ของเดือนกุมภานะ เขาบอกว่าให้ระมัดระวังทรัพย์สินของมีค่า แตกหักพังเสียหาย หล่นหายนะ เนี่ยมันมันมันมีหลายๆใบนะคะ บ่งบอกมา ก็เลยอาสรุปรวมๆให้ระวังทรัพย์สินของมีค่าหล่นหาย รวมถึงบุคคลที่คุณเป็นห่วงเป็นใยนะคะ บุคคลที่คุณเป็นห่วงเหรอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บาง บางทีอ่ะ มันไม่ใช่ตัวเราที่ป่วย แต่เป็นคนรอบๆตัวเราที่ป่วยนะคะ มีไพ่ Devil มีไพ่ Death เนี่ย มันเป็นสัญญาณแบบ จริงๆมันก็ไม่ค่อยดีอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าอย่าไปกังวลนะ อย่าไปกังวลนะคะ หลายๆเรื่องเรื่องรอบๆตัวเราเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจกฎของธรรมชาติ แล้วก็ ปล่อยวางในสิ่งที่มันควรปล่อยวาง คุณก็จะอยู่กับมันได้ ไปดูที่เรื่องการงานกันก่อน สำหรับการงานนะ ใครที่ทำงานประจำ คนที่ทำงานประจำมันก็เขาเรียกว่างานมันเหนื่อย งานมันหนัก งานมันเยอะ งานคาราคาซัง ที่คุณทำมาเนิ่นนานแล้วอ่ะ จะบอกว่ามันก็มีเกณฑ์การจบการปิดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการปิดที่ว่าเนี่ย บางอย่างมันจะจบลงแบบเดทนะ ก็คือจบแล้วก็หยุดหยุดไปเลยนะ แต่มันไม่ได้บอกว่ามันสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่แม่หมอจะตอบว่า มันต้องถูกหยุดนะคะ หยุดก่อนเพราะมันอาจจะไม่มีเงินสนับสนุน สอง หยุดเพราะว่าคนที่ดำเนินการเขาลาออกไป นะ เนี่ยมันบอกว่ามันต้องเบรกแล้วหยุดไว้ก่อนนะคะ ก็จะทายว่ามันน่าจะออนโฮนะ มันอาจจะยังไปไม่สำเร็จเพราะว่าอะไร ห้าเหรียญนะคะ มันขาดขาดเงิน แล้วก็ขาดบุคคลที่จะมาทำงานให้เสร็จ มันเป็นช่วง มันเป็นเรื่องของจังหวะและเวลาเหมือนกัน เขาบอกว่าเวลานี้สถานการณ์และรูปแบบเศรษฐกิจ แล้วก็องค์กรมันไม่พร้อมที่จะไป หลายๆคนนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะ เขาเรียกว่าออกจากงานบริษัทมีเกณฑ์ในการปิดตัวได้ไหม เอ่อ มันไม่เชิงว่าปิดตัวนะ แต่เหมือนกับว่าเขาลดคน บริษัทอาจจะมีนโยบายลดคนหรือ reorganize นะคะ มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างจะ หลายอย่าง แต่แม่หมอรู้สึกว่าเขาอาจจะลดคน เขาลดงบประมาณ มันก็เลยเหมือนต้อง reorganize อาจจะมีคนลาออกเยอะมากๆเลยแหละ แล้วงานที่เหลือมันก็เลยกลายเป็นแบบภาระที่หนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ เป็นการกดดันคุณทางอ้อม เป็นลักษณะประมาณนี้นะ อืม อ่ะ อดทนนะคะ อดทน อย่างไรก็ตามคุณไหวไหม เขาบอกว่าถ้าเราตั้ง ตั้งหน้าตั้งตานะคะ โฟกัสกับสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ย เรารีบๆจัดการให้มันเสร็จ เราจะได้ไปใช้เวลากับสิ่งที่เราชอบหรือกับคนที่เรารักสักทีนะคะ มันก็จะจบจบไปนะ รีบทำรีบเสร็จเราก็ไปนะคะ แต่ในอันไหนก็ตามที่เนื่องจากมันมี Devil กับ Death เนอะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ด้วย ก็จะบอกว่าถ้าอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ที่ยืดเยื้อหรือต้องใช้เวลาแก้ปัญหาระยะยาว คุณไม่ต้องไปรีบร้อนกับมันนะคะ คุณแค่ทำวันนี้ทำเท่าที่คุณทำได้ ก็พอ อะไรที่มันทำอย่างยาวนานอะคือมันก็ต้องทำหลายวันอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ แค่ปล่อยวางนะ อย่าไปรีบร้อน แต่เดือนนี้เนี่ยคุณค่อนข้างจะเครียดเรื่องของการเงินพอสมควรเลย มีการรอคอยการเงิน ถามว่าการเงินที่รอคอยคุณจะได้ไหม ถ้าใครที่รอคอยโบนัสอยู่อ่ะ ได้นะคะ ได้โบนัสนะ มันเข้า แต่ว่าบางทีอ่ะมันจะมาล่าช้านิดนึงสำหรับการเงินที่รอคอยหรือว่าความช่วยเหลือที่รอคอย อาจจะมีเกณฑ์ล่าช้าไปบ้างนะ มาดูเรื่อง เรื่องอื่นเรื่องดีๆมีไหม มีนะ เรื่องดีๆคือมันมีกัลยาณมิตร มันมีคนที่บ้าน คนที่บ้านเราอาจจะเป็นพ่อแม่เรา อาจจะเป็นรูเมทเรา แต่เขาบอกว่าคนที่อาศัยสนิทชิดเชื้ออยู่กับเราเนี่ย คนคนนั้นนะคะ เขาค่อนข้างเป็นกัลยาณมิตร และเขาจะช่วยเหลือเราได้นะ มีแปดไม้เท้านะคะ อืม แล้วก็อันนี้ คือคล้ายๆกับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเรื่องปวดใจอ่ะ มันจะมีคนที่เรารักอ่ะแอบให้การสนับสนุนและความช่วยเหลือเราอ่ะอยู่เบื้องหลังนะคะ แม้ว่าเขาอาจจะสนับสนุนการเงินเราได้แบบไม่ได้ได้โดยตรงนะ แต่เขาจะให้กำลังใจแล้วก็เหมือนกับช่วยคิดหาวิธีทางออกให้กับคุณนะคะ อืม อันถัดมา ใจร่มๆ ใจร่มๆนะ สิ่งที่ สิ่งที่ควรทำสำหรับเรื่องของการเงินถ้ามีปัญหาหนักจริงๆนะคะ พยายามจัด เขาเรียกว่าทำบัญชีหรือว่าจัดระเบียบให้ดีๆ เพราะในไพ่สิบสองใบเนี้ย การใช้เงินมันค่อนข้างจะยุ่งเหยิง แล้วมันเป็นปัญหาคาราคาซังมานานแล้ว คืออย่างยกตัวอย่างเช่นนะ อย่างหนี้สิน มันไม่ได้เพิ่งเป็นวันนี้หรือ หรือไม่กี่วันที่ผ่านมา มันเป็นปัญหาเรื้อรังระยะยาว เขาบอกว่ามันก็ต้องค่อยๆจัดการ แล้วก็ต้องให้เวลาตัวเองแก้ปัญหาบ้างนะ อ่า ไม่ต้องเครียด ทำได้ ทำได้ ต่อมา เรื่องความรัก การเงิน การเงินมัน มันเงินเข้ามันจะ มันก็เรกูล่านะ แต่ว่าตัวช่วยมีไหม ตัวช่วยมันก็คือคนในบ้านนะ คุณอยู่บ้านกับใคร คุณลองมองมองหาดูนะ ว่าจะพอช่วยเหลือและให้คำปรึกษาคุณได้ไหมนะคะ ถ้ากู้ยืมเนี่ยมันก็จะยังไม่ได้นะ มันเหมือนเครดิตมันพังในช่วงนี้ บัตรเครดิตอาจจะเต็มอะไรอย่างเงี้ย ก็เจรจาประนอมหนี้หรือว่าขอผัดผ่อนไปก่อน แล้วก็บอกเขาไปตรงๆนะคะ ด้วยเหตุผลบอกเขาไปตรงๆ แล้วก็พูดความจริงนะคะ พูดความจริงนะ อย่าโกหกกับคนที่เรารัก ไม่งั้นน่ะ มันจะไม่เหลือเครดิตอะไรให้ใครช่วยเราได้ พูดความจริงกับเขาไป แล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามันรอมชอมได้นะคะ รอมชอมได้ก็ ก็จะดีเนาะ อืม ถัดมาสิ เอ่อ งานประจำธุรกิจ งานประจำนะคะ อืม งานประจำ งานประจำเห็นว่ามีรายได้เข้ามานะคะ จากการขายของออนไลน์ค่อนข้างจะดี หรือว่าการขายของเก่า ขายของมือสองออนไลน์ เออ ประมาณเนี้ย แล้วก็ เรียกอะไรดีนะ ขายของวินเทจก็ได้นะ ขายของโบราณโบราณอะไรแบบเนี้ย หรือขายของแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าดี แล้วก็หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าพวกกลุ่มอุปกรณ์ อุปกรณ์เกี่ยวกับเขาเรียกอุปกรณ์การแพทย์อะไรอย่างเงี้ย ไปได้ ไปได้ดีอยู่นะจ๊ะ อันถัดมาสิ แล้วทั่วๆไปอ่ะ คือเดือนนี้มันดูเหนื่อยเนาะ แล้วก็มีการน้อยใจด้วย มาดูคนที่ทำงานประจำกันบ้างหลายๆคนอยากจะลาออกจากงานนะคะ ก็รู้สึกว่าหมดใจ หัวหน้าน่ะดีอยู่ แต่เพื่อนร่วมงานเนี่ยมันไม่ค่อยดี หรือว่าการทำงานคนเดียวทำให้ภาระเราเยอะ เราก็เลยรู้สึกว่าเดือนนี้เหมือนจะอยากจะลาออกจากงานนะ รู้สึกว่ามันทำแล้วมันไม่คุ้ม งานเยอะเงินน้อยอะไรประมาณเนี้ย ถามว่ามันจะได้งานใหม่เร็วๆนี้ไหม ถ้ายังไม่ได้งานใหม่อย่าเพิ่งออก เพราะแม่หมอยังไม่เห็นว่ามันจะได้ ก่อนที่คุณจะออกเนี่ยให้คุณบอกเพื่อนฝูงไปเลยว่าฉันกำลังหางานใหม่ นี่มันมีนี่นะ ฉันกำลังหางานใหม่นะคะ คุณต้องใช้เส้นนิดนึง แล้วถึงจะได้งานใหม่ นะ ให้ยื่นใบสมัครออนไลน์แล้วก็อัปเดต อัปเดตบ่อยๆนะคะ อัปเดตบ่อยๆ ถ้ามันมีโอกาสที่เขาจะเรียกคุณสัมภาษณ์แบบเขาเรียกว่ากระทันหันปัจจุบันทันด่วน ดังนั้นเนี่ยให้อัปเดตบ่อยๆ บริษัทที่ว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นบริษัทที่อยู่ไกลบ้านจากเดิมนะคะ แต่ว่าหนทางแก้ไขเนาะ ถ้าใครติดเรื่องเงินกับเรื่องงาน หรือว่ากำลังเครียดๆอยู่อ่ะ จะบอกว่าให้หางานที่สองทำนะ ให้หาจ็อบเสริมทำโดยที่ไปของานจากคนที่เรารู้จักขอแบ่งงานขอช่วยช่วยทำขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยขายของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขอแบ่งๆงานมาทำก็จะได้แบบอ่ะค่าขนมเล็กๆน้อยๆมา ถือว่าช่วยได้นิดนึงอยู่เหมือนกัน อืม กิจการหลายๆหลายๆคนนะ ใครที่ทำกิจการส่วนตัว มันมีโอกาสที่กิจการที่มันไม่ทำเงินน่ะ คุณน่ะจะปิดนะ เหมือนมันจะมีเกณฑ์ปิดตัว เพราะว่ามันพยุงหนี้สินต่อไปไม่ไหว แต่แนะนำว่าถ้าเกิดมาติดลบติดลบมานานแล้วอ่ะก็มีโอกาสที่ใครที่จะตัดสินใจว่าปิดนะคะ ก็จะปิดได้ในเดือนนี้ คุณจะตัดสินใจได้อะใจคุณคุณไม่อยากปิดหรอก แต่ว่าเนื่องจากมันจะต้องหมุนเงิน มันก็เลยต้องแบบเลือกเก็บรักษา สมมติมันมีสองอย่างเห็นไหม เออ สมมติมันมีสองอย่างอ่ะ ก็พยายามประคับประคองไอ้สองอย่างเนี่ยให้ดีที่สุด แต่มันก็ต้องใช้เขาเรียกว่าใช้เทคนิคนิดนึงนะคะ จะต้องตัดส่วนเกินออกไป แล้วจะต้องตัดสินใจอย่างเร็วๆ บางทีอาจจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าให้คนที่เราไว้ใจได้อ่ะ มาเป็นที่ปรึกษาเรานะคะ อืม มีอะไรอีกไหมหรอ การลงทุนไม่ดีนะคะ ยังไม่ต้องลงทุน ใครที่คาดหวัง cryptocurrency trading อะไรพวกนี้ มัน มันเสียตังค์อ่ะ ก็อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเล่นเยอะนะคะ ในช่วง สิบ กุมภาถึง สิบ มีนานี้นะคะ ก็เป็นช่วง timing ที่ อ่ะ ทำนายสำหรับคลิปนี้ ไปดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อืม ความรักความสัมพันธ์นะคะ คนโสด คนโสดก็มันเป็นเกณฑ์เขาเรียกว่าเหมือนคุณเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ที่มันผิดหวังมาก่อนหน้านี้พอสมควรนะ หลายๆคนยังรู้สึกอะไรอาวรณ์กับคนเก่าๆอยู่นะ สำหรับคนโสดนะคะ หรือไม่โสดก็แล้วแต่แหละ มันมันโสดแต่ว่าในใจมันเหมือนไม่โสดนะ มันเหมือนคนที่คุณแอบมีใจให้อ่ะ เออ คุณก็ยังแบบนึกถึงเขา นึกถึงคนเก่าๆ ในตอนที่คุณเหงา ในตอนที่คุณเหนื่อย คุณรู้สึกว่าการที่ตอนนั้นน่ะ เรามีคนคนนึงเนี่ยมาคอยสนับสนุนให้กำลังใจ อ่ะอยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ยมันรู้สึกดีจังแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วมันจะเป็นภาพของคนรำลึกถึงความหลังอะไรในทำนองนี้นะอืม ถามว่ามีใครเข้ามาไหมคนที่เข้ามาส่วนใหญ่เนี่ยมัน มันมีโอกาสที่คนรักเก่าอ่ะจะทักทายคุณกลับมานะคะแต่ว่ามันก็แค่ทักทายนะมันไม่ได้เหมือนกับ return เขาเหมือนทักมาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะหายกลับหายไปอีกเหมือนเดิมมันก็จะกลับไปเป็นแบบเดิมเพราะว่าดูเหมือนความสัมพันธ์กับคนเก่ามันจะเป็นไปไม่ได้แล้วเหมือนมันห่างๆกันไปแล้วด้วยความสัมพันธ์ก็ห่างตัวก็ห่างระยะทางมันก็ห่างมันก็ได้แต่ส่องส่องกันไปส่องส่องกันมานะ ยังตัดใจไม่ได้แต่ถามคนใหม่เข้าไหมไม่มีนะแม่หมอจะทายว่าไม่มีมีอยู่รอบๆตัวคุณนะแต่ว่าคุณไม่สนใจที่จะคุยกับเขาเท่าไหร่การที่คนใหม่ๆจะเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนคุยกันมันมีคนแอบรักแอบชอบเข้ามาหาคุณอยู่เขาเล่ๆคุณอยู่แหละแต่ว่าแม่หมอว่าคุณไม่คบนะคุณยังไม่ถูกใจเออคุณยังไม่มองแล้วก็คุณก็จะให้แค่ความเป็นเพื่อนกับเขาไปนะคะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันมีเกณฑ์ว่ามันจะมีคนเพิ่มเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยมัน complicated มากขึ้นคุณเห็นแปดไหมทำไหมนี่นี่อืมเนี่ยคือถ้าใครเป็นรักสามเศร้าหรือว่าเราสองสามคนอยู่แล้วก็คือแบบคบแต่ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนคุณคุยหลายคนเขาคุยหลายคนอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังคงมันจะมีแนวโน้มมันยิ่ง complicated หนักกว่าเดิมอีกนะเพราะว่าสมมุติคุณกำลังคุยกับคนใหม่อยู่คนเก่ากลับมาอย่างเงี้ยเป็นเราสองสามคนและฝั่งเขาเองก็มีคนเก่ากลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยุ่งเพราะฉะนั้นเดือนนี้มันเป็นมันเป็นเดือนที่เขาเรียกว่าอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไปนะคะเรามีหน้าที่ที่อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ปล่อยวางไปอย่าเพิ่งคาดหวังการลงตัวในความสัมพันธ์เท่าไหร่ในเดือนนี้นะ มันเป็นเดือนธาตุลมมันก็จะวุ่นวายวุ่นวายนิดนึงนะขึ้นขึ้นลงลงมาไวไปไวนะคะอืมเนี่ยมาไว ไปไว แล้วก็มักจะมีอะไรเข้ามาแทรกคือมันทำให้อารมณ์คุณอะขึ้นขึ้นลงลง ได้ง่ายนะในช่วงที่คุณเหงาแล้วก็คุณเหนื่อย อยากให้เรามาระวังเรื่องของสุขภาพเป็น priority หรือความสำคัญลำดับที่หนึ่งสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้ นะมันมีเรื่องสุขภาพกับการเงินน่ะมันก็สำคัญพอๆกันนะคะเรื่องการงานเนี่ย ก็เขาเรียกว่าประคับประคองไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยอยากจะให้ปล่อยวางปล่อยวางในที่นี้ก็คือ กลับมาดูแล take care ตัวเราให้ดีก่อนนะคะเรื่องความสัมพันธ์ก็คือถ้ามันยังคุยกันดีอยู่อ่ะก็คุยต่อได้นะแต่ถ้ามันดูเหนื่อยมันดูหนักมากๆอ่ะคุณควรจะแบบเฉยๆนิ่งๆนะคะอย่าเพิ่งไปรีบเร่งทำให้มันสำเร็จเออประมาณเนี้ยคือถ้าคนมันจะชัดเจนกับเรานะเขาจะมีท่าทีที่ชัดเจนเองนะคะสิ่งสำคัญเลยคุณต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่า คือเนี่ยคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์คุณแค่เหงาหรือคุณอยากได้เขาจริงๆแต่ภายใต้การที่คุณรอเขาหรืออยากจะเลือกใครสักคนหนึ่งอะในไพ่เซตนี้นะ ก็จะแนะนำว่าให้เลือกคนที่ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังชอบตัวเองอยู่นะอืม จากไพ่ คุณต้องเช็คด้วยนะ ข้อสุดท้ายเลยคือสำคัญมาก คุณหลงเขา หรือว่าคุณรักเขานะคะ เพราะมันดูแล้วมันแบบ มันเป็นความหลงนะ แล้วมันเป็นความยึดติดอย่างมาก ถ้าดูจากในไพ่นะคะ ก็ อ่ะ ฮีลลิ่ง ไวๆนะ ดูแลตัวเองดีๆ ถ้าไม่ใช่ ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ใช่ก็ข้ามไปนะคะ สำหรับประเด็นเรื่องนี้เนาะ เออ ความรักของคนมีคู่เหรอ ความรักของคนมีคู่ก็ ช่วงนี้อารมณ์มันจะเหวี่ยงเวียงหน่อยนะ คืออาจจะเป็นทั้งแฟนคุณแล้วก็ทั้งคุณด้วยนะคะ ก็จะแนะนำง่ายๆ อาจจะมีปากเสียงกัน อาจจะมีเรื่องที่เขาเรียกอะไรนะ เกรี้ยวกราด เวลาเราพูดดีกับเขา เขาพูดไม่ดีกับเรา หรือเวลา อยู่ด้วยกันเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะมีคำพูดอะไรดีๆเนี่ย รักษาน้ำใจกันเลยเนี่ย ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ไพ่มันดูเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะ เขามีต่างคนต่างไม่ค่อยพูด แล้วก็ต่างคนต่างมีความเห็นไม่ตรงกัน นะ ต่างคนต่างมีอะไรในใจแบบนี้ค่ะ มันเป็นภาวะที่เหมือนสงครามเย็นระหว่าง คู่รักความสัมพันธ์ประมาณนี้นะ บางทีเนี่ยจากไพ่นะ มันอาจจะสลับกันก็ได้นะ มันมีฝ่ายหนึ่งที่อยากได้ความชัดเจนว่าเธอมีชู้หรือเปล่า เออ แต่ถ้าตัวคุณน่ะมีนะ มีคนที่สามอ่ะ แฟนคุณน่ะ เขาก็จะจี้ จี้แล้วก็จ้องจับผิด จ้องจับโกหกคุณพอสมควรเลยว่าคุณมีหรือเปล่านะ แต่ฝั่ง ฝั่ง นี่อะไรนะ คือเหมือนฝั่งคุณน่ะอาจจะมีใครบางคนนะ แต่ว่าฝั่งแฟนเนี่ยอาจจะไม่มี เท่าที่เห็นคือไม่มี นะ อืม มานั้นแหละ อ่ะ เรื่องสุขภาพก็ให้ระวังเนาะ มันมีเกณฑ์ผ่าตัดนะคะ แล้วก็เกณฑ์การเดินทางเนี่ยให้ระวังรถเสียนะคะ ยางรั่ว อะไรทำนองเนี้ย หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ อุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะ อย่างเช่นแบบยางรั่ว อย่างเช่นกระจกแตก หรืออะไรทำนองนี้นะ เป็นแบบเสียตังค์อะ แต่ว่าไม่ร้ายแรงถึงชีวิตนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เกิดเลยดีกว่า อ่า คำแนะนำ โอ้ ชัดเจนเลย สิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะ ไม่รู้จะบอกว่าให้ระวังหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าไพ่มันบอกว่ามันมีเกณฑ์เป็น รักสองสามคนนะคะ เป็นรักซ้อนนะ ทำนองนั้น แต่ไพ่ใบนี้เนี่ย มันจะมีโชคอยู่เหมือนกัน แต่มันอารมณ์เป็นโชคแบบ เขาเรียกว่าโชคที่คุณไม่คาดฝันนะคะ ผ่านพ้นจากเรื่องไม่ดีแล้ว บางทีมันอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอยู่ ยังไงก็แล้วแต่นะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะ คุณต้องมีสตินะ อืม ที่เหลือ มันมีโชคอยู่นะ มันไม่ใช่ว่าไม่มีอะไร คือภายใต้ไพ่ใบนี้ ถ้าคุณมองดีๆนะ มันเป็นความสลัวสลัวนะ แต่ว่าบริบทของบุคคลในภาพอะค่ะ คุณเห็นอักษรไหม มันยังมีแสงเรืองๆเรื่อยๆอยู่นะ นะ คนเราอยู่ได้ด้วยความหวังนะคะ วันนี้ไม่ดีไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้มันจะไม่ดีซะหน่อย ตราบใดที่เราตั้งสติได้เราจะมองเห็นแสงสว่าง เพื่อออกไปจากปัญหานี้ได้อย่างแน่นอนนะ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ โชคดีนะ แล้วก็สู้ๆนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีค่ะ